ที่นี่คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ วันนี้เราจะเดินทางออกจากมหาลัยไป ที่สี่แยกตรงเซ็นทรัลขอนแก่นนะฮะ และจะเข้าไปทาง เส้น หลักเมืองของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เชิญติดตามได้เลยนะคร
ตอนนี้เรากำลังั
บ
วิ่งบนถนน หน้า มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะ ไปสู่ตัวเมืองขอนแก่น ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปทาง อำเภอชุมแพนะครับ
ด้านขวามือก็จะเป็นมหาลัยขอนแก่นนะครับ
ส่วนด้านซ้ายมือที่เป็นตึกขาวก็จะเป็น โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ แต่เราก็จะวิ่งตรงไปนะครับ เพื่อเลี่ยง รถติดตรง อุโมงค์สี่แยก ตรงถนนมิตรภาพนะครับ ออกตัวตรงไปเลยนะครับ ในขอนแก่นนี้ถ้าเป็นช่วง เช้าๆหรือช่วงเลิกงานเย็นๆนะฮะก็จะ ถนนเมนหลักก็จะ ติดเหมือนขับรถอยู่ในกรุงเทพเลยนะครับ นั้นถ้ารู้ทางลัดทางเลี่ยงก็ เลี่ยงจะดีกว่านะครับ เราก็เลยวิ่งเลี่ยงช่วงอุโมงค์รถติดนะครับ มาทางนี้นะครับ ใช้เวลาอ้อมนิดหน่อย ก็รถก็ไม่ติดนะครับ พอเราวิ่งเลยโค้งนี้ เราก็จะเห็นโรงพยาบาล รามขอนแก่นอยู่ซ้ายมือนะครับ ก่อนที่จะถึง สี่แยกไฟแดง ตรงหน้า เซ็นทรัลขอนแก่น และก็ซุ้มประตูของเมืองนครขอนแก่นนะครับ เราออกตัว วิ่งตรงไปผ่านสี่แยกไฟแดง บนถนน ข้าวเหนียวนะครับ รถกำลังวิ่งผ่านสี่แยกไฟแดง หน้าเซ็นทรัลขอนแก่นแล้วนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะผ่านสี่แยกเข้าไป
แล้วก็จะลอดใต้ รางยกระดับ
ที่มี
รถไฟรางคู่นะครับ
ซุ้มประตู ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เราจะเห็นจากมุมนี้จะเห็นซุ้มประตู
วิ่งหน้าเซ็นทรัลนะครับ
ของนครขอนแก่นนี่ ดูตระหง่านตาอลังการมากเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ
อยู่ตรงหน้านะครับนั่นก็จะเป็นทางยกระดับ รถไฟรางคู่นะครับ มาจากถนนจิระ โคราชมาถึงขอนแก่นนะครับขอนแก่นก็จะมีรถไฟ นะฮะยกระดับ ทางคู่ นะครับ
พอลอดใต้รถไฟรางคู่ด้านขวามือก็จะเป็น เสาหลักเมืองของนครขอนแก่นนะครับ
ด้านขวาก็จะเป็น
ตั้งอยู่ด้านขวามือนะครับ
ศาลหลักเมืองของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เราก็จะเลี้ยวขวานะครับ
จะเลี้ยวขวาออกจากถนนข้าวเหนียวนะครับ ตรงไป เพื่อจะ ไปเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งตรง ไปที่หน้าสถานีรถไฟรางคู่ขอนแก่นนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเทศบาลเมือง นครขอนแก่นนะครับ และจะเห็นตึกสูงๆเป็น โรงแรมโคสะนะครับ
แล้วเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ ไปที่สถานีรถไฟทางคู่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เห็นไหมครับข้างหน้าก็จะเป็นสถานีรถไฟ จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เป็นสถานีรถไฟยกระดับรางคู่ ที่ดู สวยงามอลังการมากเลยนะครับของจังหวัดขอนแก่น
วันนี้เรากำลังเดินทางที่จะไปไหว้พระ ที่วัดอารามหลวง วัดหนองแวงนะครับ ซึ่งเป็น พระธาตุ พระบรมธาตุเก้าชั้นนะครับ เป็นประจวบเหมาะนะครับวันนี้เป็นวันพระพอดีเลยนะครับ เราจะไปกราบไหว้ พระที่นั่นเพื่อเป็นสิริมงคลของ เอ่อชีวิตเรานะครับ ไปทำบุญกันนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียน
แก่นนครวิทยาลัยนะครับ
ขอนแก่น นคร วิทยาลัย ขอนแก่นนครวิทยาลัยนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นสนามกีฬา ขอนแก่นนะครับ เราตรงไปครับ สนามกีฬาจังหวัดขอนแก่นด้านขวามือนะครับ แล้วเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ
ถ้าวิ่งตรงไปก็จะเห็นบึงแก่นนครนะครับ แต่เราจะเลี้ยวขวา วิ่งไปบนถนนกลางเมือง เพื่อไปวัด อารามหลวงวัดหนองแวงนะครับ เราเลี้ยวขวาตรงแยกนี้นะครับ มุ่งตรงไปนะครับ ช่วงนี้เราวิ่งอยู่บนถนนกลางเมือง มุ่งหน้า ไปที่วัดหนองแวงนะครับ วัดหนองแวงก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เราถึงแล้วนะครับ
เรามาถึงวัดแล้วนะครับ
ในทางออกห้ามเข้า
เราจะเข้าไปในวัดทางประตูถัดไปนะครับ ติดตามต่อตอนที่สองนะครับ